สวัสดีครับ ผมนาย Chaiwat TUNRUANGWONG รหัสนิสิต 6230350068 สาขา T18 ครับผม
หมู่เรียน
หมู่เรียน 820 ครับ รถพ่วงสำหรับลากเครื่องบินถูกปรับตำแหน่งโดยกระบอกสูบไฮดรอลิกอันเดียว โดยใช้ก้านสูบมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 25 มิลลิเมตรนะครับ ทำจากเหล็กที่เชื่อมต่อกับ DEF นี่นะครับ แขนมี 2 แขนและล้อมี 2 ล้อ มวลรถพ่วงที่จุด G มี 200 กิโลกรัม มีจุดศูนย์กลางมวลอยู่ที่จุด G นะครับ จงหาความเค้นตั้งฉากในก้านสูบนะครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องหาแรง W นะครับ W เท่ากับ mg นะครับ W M ก็คือ 200 กิโลกรัมครับ G คือ 9.81 เราจะได้ W เท่ากับ 1,962 นิวตันนะครับ 1,962 นิวตันนี้มันคือลงที่จุด G ตรงนี้นะครับ เราก็จะเขียนเป็น mg ตรงนี้นะครับ แล้วมี ax ay ครับ แล้วก็จะมีแรง N นะครับ ที่กระทำกับผิวสัมผัสตรงนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้อง take moment ที่จุด A นะครับ เพื่อหา take ที่จุด A เพื่อหาแรง N ตรงนี้นะครับ เพราะ mg เรารู้แล้ว ax ay มันเป็นสมการที่เรายังไม่รู้ เราก็จะ take moment ที่จุด A นะครับ ก็จะได้ ซิกมาโมเมนต์ที่จุด A เท่ากับ 0 ให้ตามเป็นบวกนะครับ ก็จะได้ take ที่จุด A mg นะครับ เราก็เขียนเป็น 1,962 นิวตัน คูณกับระยะทางแรงแกน y ระยะทางแกน x นะครับ นี่แรงแกน y ระยะทางแกน x เราก็จะได้แรง G อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ mg หมุนไปที่จุด A มันก็จะไปทิศทางนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นตามเข็มนะครับ ก็จะเป็นระยะทางมันก็จะเป็น 1,150 นะครับ นี่นะครับ 1,150 มันคือตรงนี้ โอเคครับ แล้วก็แรง N นะครับ แรง N อยู่ตรงนี้นี่นะครับ หมุนไปที่จุด A มันก็จะหมุนไปทางนี้ครับ นี่นะครับ แรงไปทางนี้ แล้วก็หมุนไปอย่างนี้นะครับ เพื่อไปหาจุด A มันก็จะเป็นทิศทวนเข็ม มันก็จะติดลบนะครับ ก็จะเป็น N คูณกับ 850 เท่ากับ 0 นะครับ เราก็จะได้แรง N ออกมาเท่ากับ 2,654.47 นิวตันนะครับ เราได้แรง N ออกมาแล้ว คราวนี้เราจะหาองศาแป๊บนึงนะครับ เราจะหาองศาตรงนี้นะครับ เราหาเพื่อแรงที่ DC นะครับ มันไปทางนี้ครับ มันยังไม่อยู่ในแนวแกนสักแกนหนึ่งครับ เราต้องหาแรงที่อยู่ในแรง DC ก่อนนะครับ ก็จะได้ เดี๋ยวผม Free Body Diagram ก่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้จุด D นี้เป็น FDC อันนี้จุด E อันนี้จุด F อันนี้จุด D เราก็จะหามุมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็หามุมตรงนี้ออกมาครับ ก็จะได้แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ โจทย์เขาบอกว่า ถ้าเราอยากรู้มุมตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ ตรงนี้คือข้าม ตรงนี้คือชิด จากสูตรนะครับ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดคือแทนครับ แทน ข้าม ชิดนะครับ ก็จะได้เป็น แทน เซตาเท่ากับ 1 1 เอ้ย ไม่ใช่ ตรงนี้คือ 675 นะครับ ระยะตรงนี้ ข้ามคือ 675 ชิดคือ 100 เราก็จะแทนค่าเข้าไป ข้ามคือ 675 ชิดคือ 100 เราอยากรู้เซตา ก็จะแทนลบ1คูณ 675 ส่วน 100 เราก็จะได้มุมออกมานะครับ เซตาก็จะได้เป็น ผมกดเครื่องคิดเลขออกมาเป็น 81.57 องศานะครับ มันคือมุมตรงนี้นะครับ นี่ครับ 87 81.57 องศา เราก็จะแตกแรงนะครับ แรงอันแรก แตกตรงนี้เป็น FDC sin 81.57 นะครับ แตกลงมาตรงนี้เป็น FDC cos 81.57 ใกล้มุมเป็น cos ครับ ไกลมุมเป็น sin ก็เราได้แรงมา2แกนแล้วครับ เข้าในแกน x และแกน y นะครับ อันนี้คือแกน x อันนี้คือแกน y นะครับ เราก็จะหาแรง FDC กันนะครับ เราจะ take moment ที่จุด E นะครับ แต่โมเมนต์ที่จุด E มันจะมี EY แล้วก็ EX นะครับ ถ้าเรา take ที่จุด E แรงจุด E จะหายไปหมดเลยครับ แต่ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ แรงตรงนี้ที่เราแตกลงมา มันผ่านแนวแกนนะครับ อันนี้ผมวาดรูปไม่ค่อยสมมาตรนะครับ นี่ครับ นี่มันผ่านแนวแกนที่เรา take โมเมนต์ที่จุด E นะครับ มันทำให้แรงนี้เป็นศูนย์ครับ แรงนี้จะไม่มีนะครับ นี่ฮะ เราก็ลบไป โอ๊ย โทษครับ โอเค เราจะ take moment ที่จุด E กันนะครับ ซิกมาโมเมนต์ที่จุด E เท่ากับ 0 นะครับ ผมให้ตามเป็นบวกนะครับ เราก็จะได้ ผมยัง free body ยังไม่ครบเลยนะครับ มีแรง N ตรงนี้อีกอันหนึ่งครับที่ผมยังไม่ได้เขียนลงไป โอเคครับผม เราจะมาเริ่ม free body กันนะครับ เฮ้ย เราจะมาเริ่ม take moment ที่จุด E กันนะครับ เอาละครับ แรง N แรง N มันอยู่ตรงนี้นะฮะ จุด E อยู่ตรงนี้ เราจะ take moment ที่จุด E N หมุนไปทางนี้นะฮะ ก็จะเป็น N คูณกับ 500 ระยะทาง โมเมนต์คือแรงคูณระยะทางนะครับ อันนี้มันตามเข็มนะครับ ที่ดูนี่ฮะ N หมุนมาอย่างนี้ ตามเข็มนะครับ เป็นบวก แล้วคราวนี้ แรง DC นะฮะ มันมาอย่างนี้นะฮะ แรงแกน x ระยะทางแกน y ก็คือตรงนี้นะฮะ ก็จะได้เป็น มันก็หมุนตามเข็มมาอยู่ดีฮะ เนี่ยฮะ ก็จะได้เป็น บวก FDC ไซน์ 81.57 คูณกับระยะทางนะฮะ ก็คือระยะทางนะครับ ก็คือ 550 นะครับ เท่ากับ 0 คราวนี้ n ที่เราหา เราก็หา n ได้นะ n คืออันนี้นะฮะ เราเอา n เข้าไปแทนในนี้นะฮะ เราก็จะได้ 2,654.47 นิวตันคูณ 500 บวก FDC ไซน์ 81.57 คูณกับ 550 เท่ากับ 0 เราก็จะได้แรง FDC ออกมาแล้ว FDC ก็จะเท่ากับ ผมกดเครื่องคิดเลขได้ลบ 2,431.24 นิวตันนะฮะ เราได้แรง FDC มาแล้ว คราวนี้เขาถามว่า จงหาความเค้นตั้งฉากในก้านสูบ เขาถามตรงนี้ความเค้นตั้งฉากในก้านสูบ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ใหญ่กว่านี้ให้ดูนะครับ เนี่ย เมื่อกี้เรา นี่นะฮะ มันคือ ตรงนี้ D ตรงนี้ C นะฮะ นี่ฮะ ผมเขียนให้ใหญ่ขึ้นนะฮะ ตรงนี้ จากสูตรความเค้นนะฮะ ความเค้นตั้งฉากมันคือ ซิกมา เท่ากับ แรงส่วนด้วย พื้นที่นะฮะ แต่แรงในที่นี้มันก็คือ FDC ส่วนด้วย พื้นที่ของ ADC นะฮะ ก็จะได้ FDC เรารู้แล้วใช่เรารู้แล้วฮะ เราก็จะแทนไปลบ 2,431.24 24 ส่วนด้วย พื้นที่ของ ก้านสูบนะฮะ พื้นที่ของก้านสูบตรงนี้นะ เดี๋ยวผมเขียนให้มันสวยหน่อย นี่ฮะ นี่ครับ พื้นที่ของก้านสูบตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ ที่ผมแรงเงาไว้ มันก็คือ พายส่วน 4 d กำลังสองนะฮะ พื้นที่เราก็ d ตรงนี้นะฮะ มันคือ d ตรงนี้มันคือ diameter นะฮะ คือเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นแหละฮะ diameter นะฮะ มันคือนี่เขาให้มาแล้ว ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางคือ diameter นะ เราก็แทนเข้าไปได้เลย เราก็จะเป็น ลบ 2,431.24 พายส่วน 4 คูณด้วย 25 ยกกำลังสอง เราก็จะได้ออกมาฮะ ความเค้นตั้งฉากสูงสุด ที่เราหามา ผมกดเครื่องคิดเลขได้ 4.96 นะฮะ หน่วยคือ หน่วย เรามีแรงเป็นนิวตัน แล้วก็มี หน่วยเป็นอีกอันนึงหน่วยเป็นมิลลิเมตร คือพื้นที่นะฮะ มันจะเป็นหน่วยมันจะเป็น เมกะปาสคาลฮะ นี่ฮะ ความเค้นสูงสุดนะฮะ เราก็จะตอบลบ 4.96 เมกะปาสคาลฮะ ต้องขออภัยในที่ มีเสียงรบกวนอะไรด้วยนะครับ หรือ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ